ในช่วงเวลาหลังนะครับ
อืม
ปาดุกก็ได้จากพวกเราไปอย่างสงบนะครับก็ได้
ใช่
เสียชีวิต
ใช่คือแต่ ผมเห็นแบบท่าทางแกตั้งแต่40ปีแล้วเพราะว่าผมก็ไปดูกับเจมาเนี่ยแหละแล้วคือแบบเวลากล้องจับแกแกก็จะเริ่มแบบใส่แว่นแล้วก็ตาแบบลอยๆแล้วแบบนิ่งๆแล้วน่าจะเหนื่อย
อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
สาเหตุที่คาราบาวประกาศยุบวงก็น่าจะเพราะว่าสุขภาพของป๋าดุกเนี่ยแหละ
พอให้สมาพอเรียกว่าให้สมาชิกได้เกษียณตัวเองอืม
ใช่ก็คือเขาจะพักให้ป๋าดุกได้พักผ่อนแล้วก็คนอื่นก็ไปได้พักไปด้วยอะไรเงี้ยแต่พอป๋าดุกแกเสียก่อนอ่ะก็เลย
ใช่ใช่ครับ มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ป๋าแอดก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนที่แบบ คิดว่าจะหยุดวงให้ป๋าดุกพักเงี้ยคนก็ป๋าดุกก็ตายไปแล้วเสียไปแล้วนะแกก็แบบด้วยแกเป็นนักดนตรีมาทั้งชีวิตอะแกก็เลยแบบยังอยากเล่นจนจะตายคาเวทีตอนหลังแกที่บอกว่าแบบผมขอตายคาเวทีเออ
อืม อืม ใช่เออใช่ กลับเวทีใช่ครับก็จะแบบว่ามีเรียกว่ากลับคาราบาวทำให้คาราบาวกลับมาอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกัน
อืม อืมตอนป๋าดุกแบบมาบ้างไม่มาบ้างกำลังจากไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเกิดแบบตัวละครขึ้นมาหนึ่งเออ
อืม ตัวละครใหม่ขึ้นมาซึ่งตัวละครนี้ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเป็นบทบาทปัจจุบันณ เวลานี้ก็ถือว่า1ปีแล้วที่
ลมหายใจใหม่ของฝูงควายเฒ่า
ลมหายใจใหม่ใช่ครับซึ่งเรียกว่าควายเฒ่าตอนนี้ก็มีควายหนุ่มเพิ่มมาก็คือ
อืม
น้องดัมเอกมันพิเศษ
อืม อืม
ซึ่งน้องดัมเนี่ยจริงๆต้องเกริ่นนิดนึงว่าน้องดัมเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีของน้าแอดเพราะว่า
อืม
ต้องอธิบายอีกนิดนึงว่าน้าแอดเนี่ยเขาจะมี solo project มี side project ที่เป็นวงตามมาเราหรือว่าทำโซโล่
อืมเล่นกับนายเอ็ดดี้
เป็นกานาเอ็ดดี้โซซูเล่นกับพี่หมีพี่อ้วน
อืม
ซึ่งน้องดัมเนี่ยจะมาทางมือกีตาร์คือน้องดัมเขาเก่งเก่งดนตรีรอบด้านคือตีกลองได้
อืมตีกลองได้คีย์บอร์ดได้กีตาร์ได้อืม
เล่นคีย์บอร์ดได้ กีตาร์ได้ ซึ่งน้องดัมถือเป็นน้องตีเรียกว่าเป็นน้องตีข้างกายของน้าแอดคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าพอปาดุกจากไปเนี่ยด้วยความที่บอกอย่างที่บอกครับว่าดัมเนี่ยเล่นสามารถรอบทิศทางเลย
อืม
ดัมก็ถือว่ามาเข้ามาอยู่กับคาราบาว
อืม
ในตำแหน่งมือคีย์บอร์ดแทนที่ตำแหน่งที่ขาดไป
อืมแทนป๋าดุก แต่จริงๆอ่ะเขาก็มีแบบเขาเรียกอะไรมี story ระหว่างป๋าดุกกับป๋าดำนะ <laughs> ผมเรียกป๋าดำไปแล้วนะ
ใช่กับปาดุกกับปาดำอันนี้ปาดำอันนี้ต้องอธิบายว่าเป็นฉายาที่แฟนๆแล้วก็พี่แอดกลุ่ม
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
พี่เล็กเรียกว่าป๋าดำเพราะว่าเหมือนกับคือน่าจะสนุกสนุกแหละเพราะว่าน้องมันเด็กสุดอะไรเงี้ยก็
ขอไป ปาดำ ใช่ครับแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดด้วยแล้วก็เห็นพี่เล็กบอกในคอนเสิร์ตส้นตีนพี่น้องส้นตีนไลฟ์ว่าเปย์สาวเก่ง
อืม อ๋ออันนี้ไม่รู้นะ
อันนี้เป็นป่าดำอัน
<laughs> ถ้าป๋าดำมาดูก็คอมเมนต์มาได้นะน่าจะรู้จักพี่เจมส์อยู่มั้ง
นี้จำ นั่นแหละครับ
น่าจะเจอพี่เจมส์บ่อยนะกับพี่นี่น่าจะเจอเล็กๆน้อย
ก็ เจอเรื่อยๆตามหลังเวทีแต่นั่นแหละครับก็ป่าดำเข้ามาเป็นมือคีย์บอร์ดแทนปาดุกก็เป็นเจ้า
ๆก็นับว่าเป็นคาราบาว
คาราบาวคนหนึ่ง
โคตรเท่
เรียกว่าก็คือตอนนี้จากช่วงเวลานั้นถึงปัจจุบันตอนนี้ก็